สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆกับ FC ทุกท่านที่โชคดี ถูกหวยรวยเบอร์กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ตามต่องวดใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดบ่ถูกบ่มีโชคก็ ลุยต่อกันงวดใหม่ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเฮียนั่นนะคะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วก็บ่ทำให้ผิดหวังค่ะพี่น้องค่ะเข้า05ตรงๆ เฮียนั่นนี่ให้3โตให้705นะคะพลาดแต้มเดียว วันนี้ให้975เลข2โตกับ65เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หรืออาจสิมา75งวดนี้ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ975บางที่อาจสิมา3โตเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลข2โตนี่ก็เข้ามา3งวด3งวดติดแล้วค่ะหลังจากที่เพิ่นหลุดไปหลายงวดเนาะค่ะ กลับมาครองแชมป์อีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หาเงินไปเที่ยวปีใหม่กันค่ะพี่น้องเหลืออีก2งวดกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะเฮียนั่นค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องงวดประจำวันที่16เดือนธันวาคมพ.ศ. 2565เลข2ตัว6556เด้อจ้ะพี่น้องจ้าอย่าลืมกลับน้ำจ้าแต่ว่าของเพิ่นเข้าตรงๆในงวดที่แล้ว เจ้าต่อไปเป็นของ หนุ่มสุพรรณเด้อค่ะพี่น้องค่ะเลข4หาง4ตัวล่างตรงๆค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วก็บ่ทำให้ผิดหวังเพื่อนๆ FC ก็ถูกกันไปหลายคนหลายท่านขอแสดงความยินดีด้วยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับงวดนี้ ให้74 75 84 85 75 57นี่ก็ไปชนกับเฮียนั่นบางหนึ่งหันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับหนุ่มสุพรรณนี่เขาแบบตรงๆเลยเด้อค่ะบ่ต้องกลับ4หาง74 75 84 85ไปหาจับลอตเตอรี่ไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะแอปเป๋าตังกะ เปิดตลาดแล้วไปหาจิ้มไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอด หนุ่มสุพรรณนำเด้อค่ะพี่น้องเด้องวดนี่อันของเก่าก็เดี๋ยวขึ้นให้เบิ่งข้างๆนี่ค่ะกรอบสีเขียวๆนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเข้า08ตรงๆเลย งวดนี้ก็ขอให้มาขอให้เข้าขอให้โดนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ต่อไปอีกคันหนึ่งค่ะเป็นของเอาให้รวยค่ะพี่น้องค่ะเอาให้รวยงวดที่แล้วกับเขา0550เลข4หางคือกันค่ะพี่น้อง ให้วิ่งหา เขา50 05เนาะค่ะเนาะเขาตกกลับ วันนี้วิ่ง6 6 1 6 2 6 3 6 4ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาให้เบิ่ง3แอดเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งรัวๆอีกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1นะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีนะคะพี่น้องเด้อผู้ใดผู้โชคดีก็ลุยต่อตามต่อค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำในเด้อจ้าพี่น้องจ้า